ปัจจุบันค่ะพบว่าผู้ป่วยแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากคิดว่าโรคไข้เลือดออกนั้นไม่รุนแรง จึงทำให้ได้รับการรักษาที่ล่าช้า ส่งผลให้มีอาการรุนแรงแล้วก็เสียชีวิตอีกด้วยค่ะ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ผู้ป่วยนั้นมีอาการรุนแรงจนเสียชีวิตได้นั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ การมีโรคประจำตัวค่ะ อย่างเช่นโรคอ้วน เบาหวาน โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคตับ ไต ภาวะพิษสุราเรื้อรัง หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ปัจจัยเสี่ยงต่อมาค่ะ คือการไปรักษาที่โรงพยาบาลช้านะคะ ผู้ป่วยบางรายคิดว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะ จึงซื้อยาฟ้าทลายโจรมารับประทานเอง หรือบางรายปฏิเสธการรักษาตัวในโรงพยาบาล เพราะคิดว่าโรคไข้เลือดออกนั้นมีอาการไม่รุนแรงค่ะ และอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือการซื้อยาลดไข้ในกลุ่มประเภท เอ็นเซด นะคะอย่างเช่น ยาเอสไพริน ไอบูโพรเฟนนะคะ หรือยาชุดมารับประทานเองค่ะ ซึ่งยากลุ่มนี้นะคะจะทำให้มีอาการเลือดออกมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะเป็นผลทำให้เกิดการเสียชีวิตได้สำหรับอาการของไข้เลือดออกนะคะ ก็จะมีอาการไข้สูงลอยเกินสองวันค่ะ เช็ดตัวหรือกินยาลดไข้แล้วไข้ไม่ลดลงนะคะ ร่วมกับอาการปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัว หน้าแดง อาจจะมีจุดแดงเล็กๆขึ้นตามลำตัว แขนขาค่ะ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน ถ่ายเหลว ปวดท้อง รับประทานอาหารไม่ได้ จึงขอให้คิดว่านะคะ อาจป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกค่ะ แล้วก็รีบไปพบแพทย์โดยเร็วนะคะ ส่วนการป้องกันนะคะ ง่ายๆเพียงแค่สามอย่างด้วยกันค่ะ เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งเพื่อไม่ให้ยุงเกาะพัก เก็บขยะเศษภาชนะที่อาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง และเก็บน้ำปิดฝาภาชนะใส่ทรายกำจัดลูกน้ำยุงลาย ป้องกันยุงลายวางไข่ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็สามารถป้องกันได้ถึงสามโรคด้วยกัน ได้แก่โรคไข้เลือดออก โรคติดเชื้อไวรัสซิกา และโรคไข้ปวดข้อยุงลายค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสองค่ะ